เบย่าจะไปไหนคะ
ไปช้อปปิ้ง
เบย่าจะไปช้อปปิ้ง
ใช่
วันนี้ลมแรงมาก
มันเป็นจริงด้วย
นี่ ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว
ตรงนี้ด้วยตรงนี้แจ๊กแจ๊กเร็ว มาตรงนี้นะ ยกยกเลย
อันนี้เป็นคอนโดที่เบรย่าอยู่ค่ะ
I will we are story. I will we are start to be home. Everywhere start to be home.
เหรอ
มานี่ด้วย
ดูดิใบไม้ร่วงเต็มเลยเบย่ามาคลีนใบไม้หน่อยเร็ว
อะไรอ่ะ
ไปกวาดใบไม้หน่อย ใบไม้เต็ม ใบไม้มันเต็ม
พี่ทำไม่ได้
เบย่าทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้คะ
แล้วก็ยังไม่มี ขยับจริง
เบย่าไม่มีขยะติง อ๋อเบย่าไม่มีที่คลีนเหรอคะ เดินมาเร็วลมพัดจัง
เพีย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 ชื่อได้กว่า
ระวังลมพัดปลิว ลมจะพัดเบย่าปลิวไหมอ่ะ
ไม่หรอกมั้ง
เพราะเบย่าไม่กินอาหารน่ะ เดี๋ยวลมก็พัดปลิว ต้องกินอาหารเยอะๆ จะได้ตัวโตๆ ลมจะได้ไม่พัดปลิว
มากวดไปย่าเดียว
มาหมาล้อเล่นค่ะ ลมไม่พัดค่ะ ไป
ไม่ใช่ไปตรอง
เบย่าสตรองค่ะ ลมไม่พัดปลิวค่ะ
แล้วมันคือโดย นี่
เดินมาเร็วๆ หมาม่าจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ เบย่าวิ่งไปข้างหน้าเลย
มาเฮียมันมีรถอยู่
ลมพัดเต็ม มันมีรถ
มันอยู่ในตรีก่อน
เห็นไหม ถ้าเกิดอันไหนที่ ใบไม้มัน สีเหลืองมันจะร่วงแล้ว มันก็จะสวย รถมารถมายืนดีๆเดินดีๆข้างๆหลบข้างๆลอง
ทำไมรถมันจะฟาด
รถมันผ่านไปแล้ว เห็นไหมฝั่งนู้น ใบไม้มันก็จะสวยหน่อย ถ้ามันเหลืองแล้ว มีคนพาหมามาจูงเดินเล่น ดูดีใบไม้เต็มเลย
ใช่อุ้ย
เดี๋ยวย่าเก็บใบไม้สิ ป๊าป๊ามาแล้ว
เขาฝันไปชิโก้ได้เร็ว
มีคนปั่นไบซิเคิล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดับดับดับ
stop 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 ป๊าป๊ามาแล้ว
อ้าว wait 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 ป๊า
ไปบาชาริสา walk มาเลย ดูดิใบไม้เต็มเลย
wait wait wait
นี่ รอรอรอ เดินเร็ว เดินค่ะเดิน
ปุ๊บปุ๊บ แล้วกับใบไม้ด้วย
ใบไม้เต็มเลยชาลิสา clean ใบไม้ดิเนี่ยใบไม้เต็มเลย นี่ เห็นไหมใบไม้ มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ
นี่จะเล่นต้นไม้ได้ไหม
จะเล่นต้นไม้ แล้วไปเดินลุยใบไม้น่ะ ระวังมันมีขี้หมาเปล่าเดี๋ยวเหยียบขี้หมา ไป เดินไปเดินไป
นี่จะเล่นต้นไม้ก่อนนะ
เล่นต้นไม้เขาเรียกว่าใบไม้ค่ะนี่เขาเรียกว่าใบไม้ไหนหยิบมาดูซิมันสวยไหม
ไม่
มันสวยไหม
สวย
นี่อันนี้สวยไหม
สวย ให้จะแมวได้มีสวยโอ้เฮียเฮียชื่อ
ไป เอาป๊าป๊ามาแล้วไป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 วีโกแล้วค่ะ
นี่จะพิกไปโอ้
ฮะ
พิกไปด้วย
bye bye หน่อยแล้วมาม่าจะจบมาม่าจะปิดวิดีโอแล้ว bye bye กัน
บาย
สวยไหมโชว์ดิโชว์ดิใบไม้สวยไหม
บายบาย สวย
สวยไหม
สวย
โอเค bye bye
บายบาย